ทั้งคนวงการแฟนคลับเฮลั่นทั้งประเทศ ล่าสุด หนุ่ม กรรชัยประกาศข่าวดีกลางไอจี ทำทุกคนต่างรอคอย หายไปนานกับ icemonster ธุรกิจของหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย หลายคนต่างโอดบอกคิดถึงอยากกินอีกครั้ง และพ่อหนุ่มก็ได้เคยเผยว่าชื่อ icemonster ของตนเคยถูกฟ้องเพราะคำว่า Monster ถูกจดลิขสิทธิ์ไว้ จนให้น้องสาวไปซื้อลิขสิทธิ์คำนี้มาถือไว้ ให้ทุกคนได้ใช้กัน ล่าสุดพ่อหนุ่มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวคลิปพรีเซนต์ icemonster ที่กำลังกลับมาเปิดอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า รอนายยั่วๆ แฮชแท็ก icemonster แฮชแท็ก ต้นตำรับ แฮชแท็ก ปังแต่ไม่ชา ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเฮลั่น บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารอแล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง อีกทั้งหนุ่ม กรรชัยได้พูดในรายการ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ปังชา มีรากมาจากร้าน icemonster ของตนเอง เพราะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่นำเข้าน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะใสละเอียด แบบนี้เข้ามาโดยซื้อสิทธิ์บัตรมาจากฟิลิปปินส์ ชื่อว่า icemonster หลังเปิดร้านได้ราวสามเดือน ร้าน icemonster ของหนุ่ม กรรชัย ก็โดนฟ้องจากร้านชื่อ Monster Ice Cream พอทางนั้นไปจดคำว่า Monster ไว้เป็นภาษาอังกฤษ โดยห้ามใช้คำว่า Monster ขายน้ำแข็งใส ไอศครีม ขายน้ำดื่ม ตอนนั้นโลโก้มีความคล้ายกัน ทางฝ่ายคู่กรณีเรียกค่าเสียหายมาเยอะ และบอกให้ฉีกถ้วยทิ้งด้วย สุดท้าย หนุ่ม กรรชัยจึงให้น้องสาวไปขอซื้อลิขสิทธิ์คำว่า Monster ตัวนี้มาถือไว้เองแล้ว ให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ พร้อมบอกว่าไม่ได้มาโอ้อวดว่าใจใหญ่อะไร แต่เรื่องแบบนี้ตนว่าบางอย่างก็ต้องปล่อยบ้าง